อ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งยางลงไปในเจ้า
ใช่
เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ
ถูก
เอาเป็นแบบเรียวๆเลยติดตั้งมาแล้ว
อ่ะ
ยางใน rate ราคาไม่ข้าม สามหมื่น เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เนี่ยแหละ ใช่
ความนุ่ม เรียกได้ว่า มันดีกว่ายางหลายๆค่ายที่พี่ดีมขายอยู่อ่ะ
และแก้มสวยนะสังเกตนะเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นกำมะหยี่นิดๆนะ
ใช่แก้มสวยเออ อ่า อ่า แก้มมีลายธง
ใช่
สวยงาม รถพี่ดีมเนี่ยใช้งานทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ พี่ดีมกล้าใส่นะครับ รถระดับ สี่ร้อย ม้า มันต้องใช้ได้แน่นอนนะครับ เขามียางมาให้ลองใหม่คิว
มาใหม่อีกแล้ว
อ่า Atrezzo แซด เอส อาร์ ทู Eco Point ทรี
Eco Point Three ตัวใหม่เลยปะเนี่ย
ตัวใหม่เลย คือร้านเราเนี่ยคิว แต่งรถทุก segment พูดง่ายๆว่าเรามีตั้งแต่ยาง city car ยันยางซุปเปอร์คาร์
ใช่ก็ให้เลือกตามงบประมาณแหละ
ใช่
อ่า
แต่ในยุคนี้นะบอกงี้มันเป็นยุคที่เศรษฐกิจมันยังไม่ดีอ่ะ
อ่า
อ่า ปีนี้ค่อนข้างหนัก และที่สำคัญ
ครับ
ตลาดรถมือสองอ่ารถยุโรป
แล้วยุโรปมือสองตอนนี้
อ่าโอ้เหลือกันหลักแสน
ลดลงแบบว่าหัวภาพอ่ะว่าง่าย
ใช่ ซึ่งก็เป็นโอกาสกันดี มองวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับผู้บริโภค
อ่า มีสิ่งเลือกเยอะขึ้น
ใช่ หรือจะเป็นรถ อี วี แต่ปัญหาอย่างหนึ่งของรถสมรรถนะสูงรถยุโรปรถ อี วี คืออะไร
ยางรถยนต์นั่นเองครับ
ใช่ น้ำหนักเยอะ
ครับ
จะมาเลือกยางมั่วซั่วไม่ได้
ใช่
จะเน้นถูกอย่างเดียวก็ไม่ได้
ถูก
เน้นยางคุณภาพแบรนด์ระดับท็อปก็ราคาก็อาจจะ
ราคาก็สูง
ไม่ไหว
อ่า
Michelin Bridgestone Pirelli มันก็จะใช้งบประมาณ
พวกนี้
สี่ห้าหมื่นหกหมื่น
ก็เกือบครึ่งแสนอ่ะหรือเลยครึ่งแสนไปอีก
ใช่ ใช่ ซึ่งคนที่ใช้รถอยู่ใน weight ประมาณนี้
ครับ
อาจจะยังรู้สึกว่าไม่ไหวอะแพงจัง
ราคามันสูงเหลือเกิน
พอขยับลงมาหน่อยจะเป็นยางพวกเกรดญี่ปุ่น
อ่า
ก็ยังอยู่ใน rate สี่หมื่นอยู่ดีนั่นแหละ
ก็อยู่ประมาณนักสามสี่หมื่นอยู่หรือลดลงมาเกาหลี
ใช่ ใช่
ก็อยู่ประมาณนักสามหมื่นกว่าบาท
ใช่
ก็ถือว่ายังสูงนิดนึงอ่า
ใช่ อ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งยางลงไปในเจ้า
ใช่
เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ
ถูกกี่ม้าในคันนี้
ตอนนี้ใส่กล่องพ่วงไปแล้วก็ประมาณสักสี่ร้อยม้ากว่าๆ
ใช่นี่เดี๋ยวเรามา test กันเลยรุ่น Eco Point ทรีตัวใหม่ล่าสุด
อ่ะ เอาเป็นแบบเรียวๆเลยติดตั้งมาแล้วเนี่ยยางใน
อ่ะ
rate ราคาไม่ข้าม สามหมื่น เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เนี่ยแหละ ใช่
Eco Point ทรี Atrezzo แซด เอส อาร์ ทู เนี่ย
ครับ
อ่าเป็นยางสปอร์ตรุ่นใหม่
ล่าสุดเลย
อ่าของทาง Sailun ที่เขาพัฒนามาใหม่
ครับผม ถูก
ซึ่งเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ทำไซส์ยางคล้ายๆกันเป็นตัว
อ่า
แซด เอส อาร์ ปกติ
อ่า
ตัว แซด เอส อาร์ ปกติเนี่ยเน้นประหยัดเน้นถูกราคาก็ประมาณสัก
คือตัวเริ่มต้นอ่ะไว้
สี่พัน กว่าบาท
อ่า
ก็ได้แล้วแต่
อันเนี้ย
เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าเขาเอาโครงสร้างยางสำหรับรถสมรรถนะสูง
ครับ ครับ
มาใส่
ใส่เข้าไป
ในเจ้าตัวนี้
นี่
แล้วก็พัฒนามาเป็นรุ่น แซด เอส อาร์ ทู ซึ่งข้อดีของยางตัวนี้คือเขาบอกว่ายางของเขาเนี่ยเทียบเคียงหรือใกล้เคียงกับยาง
ครับผม
High Performance ในตลาดในราคา
โอ้โห
สี่ ห้า หกหมื่นได้เลย
ใช่
สอง
ครับ
การออกแบบโครงสร้างของยางของเขาเนี่ย
ครับ
นะฮะนอกเหนือจากจะ performance ดีแล้ว การรีดน้ำแล้วก็เสียงจะไม่ดังมากอ่า
ครับ
และ สาม
ครับ
ราคาเขาย่อมเยา
ย่อมเยาจับต้องได้
อ่าถ้าเทียบกับ performance ที่ได้
ใช่
สี่เส้น สองหมื่น กว่าบาท
คุ้มสุด
ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้พี่ดิมตอบไว้ตรงนี้เลยเหมาะสมสำหรับคนที่ไม่อยากใช้งบเยอะ
ครับ
คืออยากใช้งบประมาณยางเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทกับรถที่มูลค่าเคย
ถูก
สามสี่ ล้าน
อ่า
หรือรถ อี วี สมรรถนะสูง ยางตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้
หรือคนที่แบบใช้รถหนักๆ ใช้เยอะๆ วิ่งบ่อยๆ
ใช่
ตอบโจทย์
ใช่
เพราะราคาไม่ได้สูงมาก
ใช่ซึ่ง
ครับผม
Eco Point ทรี เนี่ยเขาจะออกแบบมาไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียว
ครับ อ่า
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตตัวท็อปของเขา
ใช่ ถูก
ยางสปอร์ตมี สอง รุ่นคือรุ่นธรรมดา แซด เอส อาร์ ปกติ กับยางสปอร์ตตัวท็อปคือตัวนี้ Atrezzo เขาได้ออกแบบยางตัวนี้มาและให้เรามาทดสอบเพื่อที่จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบประมาณแต่ยังได้คุณภาพระดับท็อปอยู่
ครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องบอกแล้วเป็นเป็นกำไรของผู้ซื้อมากๆกำไรผู้ซื้อผู้ใช้มากๆเลย
นะ ใช่ ใช่
อ่ะ
จากประสบการณ์ที่อยู่กับยางมา ถือว่าโครงสร้างแก้มยางดีกว่าตัว
ยังไง โอเคไหม
แซด เอส อาร์ ปกติ
อืม
และเนื้อยางนิ่ม
นิ่มนะ
อ่าส่วนจะใช้ดีแค่ไหนเดี๋ยวติดตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามา test ให้ชมกัน
นิ่มนะ และ และแก้มสวยนะสังเกตนะ
ใช่ แก้มสวยเออ
เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นกำมะหยี่นิดๆนะ
อ่า อ่า เรื่องหน้าตาเรื่องแก้มยาง เรื่องโครงสร้างก็สำคัญติดตั้งลงไปเฮ้ยแก้มมีลายธง
ใช่ ใช่ ใช่
สวยงามจะมีลักษณะของความอิ่มแล้วก็กลมอยู่พอสมควร
ใช่ แล้วก็มีลิ้นกาดด้วยเนี่ยตรงนี้นะครับนี่
ใช่ มี rim guard protect ล้อได้ด้วย
ใช่ อืม
เดี๋ยวการใช้งานเป็นยังไง ติดตามชม
ใช่ เดี๋ยวเราไป test กัน
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลาทดสอบนะครับ หลังจากที่ติดตั้งยางลงไปในคันนี้เนี่ยพี่ดิมใช้มาสัก สองสามวัน ก็ จับอาการแล้วก็พอที่จะมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังได้แล้วว่า ยางตัวนี้ใช้งานดีแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขอว่ากันที่เรื่อง performance ก่อน เพราะยางตัวนี้มันคือยางสปอร์ตเจ้า จี ยี่สิบ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้ครับ ซึ่งแรงม้าก็ต้องบอกงี้ว่า โอ้โห ระดับ สี่ร้อย ตัวฮะ ซึ่งก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมฮะว่าแรงบิดนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้พี่ทีมออกตัวเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกงี้ว่าแหม ไม่มีอาการฟรีทิ้งเลย ด้วยความที่เป็นรถขับสี่บวกกับยางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวเกาะถนนมากๆ ไม่มีอาการสลิปหรือไม่มีอาการออกตัวล้อฟรีเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าแบบโอเคเลยนะ ชื่นชอบมากๆครับ การเปลี่ยนเลนเนี่ยคือก็รู้สึกว่ามั่นใจครับนะฮะใกล้เคียงกับยางแบรนด์ยุโรปที่พี่ดิมใส่มาตลอดนะครับสำหรับ รถรุ่นนี้นะฮะก่อนหน้านี้พี่ดิมก็ใช้ยาง Top Class นะครับเพื่อนๆย้อนดูแล้วกันว่าเป็นแบรนด์ไหนก็เรียกได้ว่าแหมมันอาจจะไม่ได้ถึงกับเทียบเท่า แต่มันใกล้เคียงกับงบประมาณที่เราจ่ายน้อยกว่า เกินครึ่ง เพราะนั้นคือแบบยางตัวนี้ถือว่าเฮ้ยออกมาได้ตอบโจทย์การใช้งานสุดๆอะแล้วก็ ตอบโจทย์กับยุคสมัยที่คนไทยเริ่มจะเปิดรับผลิตภัณฑ์จากประเทศจีนแล้วบอกเลยนะฮะ ของจีน รถจีน ยางจีนทุกวันนี้นะครับ เขาพัฒนาไปไกลกว่าที่เราคิดแล้ว เพื่อนๆก็เก็บไว้ตัดสินใจเลยนะ ในส่วนต่อไปที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือการเก็บเสียงของยางสปอร์ตรุ่นนี้นะ แต่ให้สมรรถนะเกินราคาไปไกลมากๆ และส่วนความนุ่ม เรียกได้ว่า มันดีกว่ายางหลายๆค่ายที่พี่ดีมขายอยู่อ่ะว่ากันที่การขับขี่ไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตายางกันว่า หน้าตาของยางจะเป็นยังไง ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้คนรักรถอย่างเราเนี่ยตัดสินใจซื้อครับ เพราะว่า ยางรถยนต์ที่ติดตั้งออกมาแล้ว แก้มยางไม่สวยหน้าตาไม่ดี มันก็จะทำให้รถของเราดูไม่พรีเมียม ดูไม่เท่ ดูไม่หล่อเช่นเดียวกัน เมื่อยางตัวนี้รัดล้อออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เรามาชมพร้อมกันครับผม โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาครับ มาดูหน้าตาของเจ้ายาง Atrezzo zsr ทู พร้อมกันนะฮะ หลังจากที่ติดตั้งลงไปในล้อ raceforged ของเรา โอ้โห เห็นไหม แก้มยางก็สวยนะ อ่าสัญลักษณ์จะเป็น Eco Point ทรี เทคโนโลยีนะครับ ขนาด สองสี่ห้าสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะครับ Treadwear สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ Traction A นะฮะ Temperature A นะครับผมอ่า นี่แล้วก็จะมีลายธงด้วยครับผมนะแก้มยางสวยนะครับ โครงสร้างดี รถพี่ดีมเนี่ยใช้งานทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ พี่ดีมกล้าใส่นะครับ รถระดับ สี่ร้อย ม้า มันต้องใช้ได้แน่นอน ก็ถือว่าเป็นยางรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆ งบประมาณกำลังสวย performance ดี เก็บเสียงดี ในราคาที่ใครก็เอื้อมถึงครับผม Atrezzo zsr ทู เทคโนโลยี Eco Point ทรี ครับอ่ะฝากไปด้วยครับผม สนใจนะครับ ยางรุ่นนี้ก็สกิดสอบถามที่ Racespec นะครับ มีของพร้อมติดตั้งนะครับผมนะมีการรับประกันบาดบวมแตกตำให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนยางทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนยางกับร้านแต่งรถชั้นนำอย่าง Racespec ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอ่ะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับคิดแต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ
I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. I know right from wrong. 'Cause I wanna make it. So mad. I'm a million dollar baby. Don't at me. Oh, hell no. You rep my city for so damn long.